สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำโคมไฟถนนเป็นโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้รุ่น สี่ร้อย วัตต์ของ OTOKO แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน แอมป์เลยนะครับ ใช้งานได้ยาวนานถึง สิบสอง สิบสอง ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมงได้เลยครับ ใช้ได้ทั้งคืนนะครับ ตัวนี้คือแผงของเขานะครับ แผงขนาดใหญ่มากนะครับ แผงขนาดใหญ่มาก ความตัวนี้อยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นะครับ หก หกโวลต์นะครับ ใช้แบตเตอรี่เข้าไปในนี้นะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสว่างกันข้างนอกนะครับ ตัวนี้มีรีโมทเปิดปิดมาให้ด้วยนะครับ ควบคุมด้วยรีโมทนะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เช้าก็ดับเองนะครับ พอมืดก็ติดเอง เราสามารถกดสั่งที่รีโมทได้นะครับ ตัวนี้เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับ เดี๋ยวไปดูความสว่างข้างนอกกันครับ ตอนนี้จากที่มืดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวโคมไฟนี้ครับส่องไป ดูดิครับ ดูสิครับ มันสว่างขนาดไหนนะ พื้นที่หนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับ ใช้ได้สบายๆนะครับ ติดบนเสาไฟนะครับ หาเสาติดแนะนำอยู่ที่ความสูงสามเมตรห้าสิบขึ้นไปนะครับสามเมตรห้าสิบขึ้นไปนะครับก็จะได้แสงที่กว้าง สว่างทั้งคืนแน่นอนครับ ใช้แล้วไม่ผิดหวังนะครับ แบตเตอรี่อึดทนทานนะครับ ใช้งานได้ทั้งคืนนะครับ ทดสอบแล้วคัดแล้วนะครับ สินค้าตัวนี้ทางร้านคัดแล้วค่อยเอามาขายนะครับผม ของดีนะครับ ของดีต้องบอกต่อกันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ผม สินค้าตัวนี้ทางร้านมีพร้อมส่งแล้วนะครับ กดเข้าสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับ ส่วนพันธมิตรนะครับ ผมรับไม่อั้นนะครับ ช่วยช่วยกันขายนะครับ ค่าคอมมิชชั่นให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สว่างแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังครับ